เยอะเลย สวัสดีครับ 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 บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> โอเค
เงียบแล้วไม่มีเสียงนะครับนะ ไป
อันนี้เห็ด ไม่เป็นไรพอละแค่นี้อ่ะเขียนชื่อเราออกเลยครับเดี๋ยวน้องๆจะได้ไอ้นั่นเขียนชื่อหรือยังครับ โอเค แถวแรก ได้
แถวจอมยุทธยืน ยืนต่อเลยทุกคนนะครับตั้งใจดูไว้เดี๋ยวคุณจะมีเห็ดเป็นของตัวเองนะ เขียนชื่อชื่อจะนานไปไหมเอาเป็นเลขที่ของตัวเองครับป3ทับอะไรไหม เลขที่3/1เลขที่ถ้าชื่อนานแน่
คืออย่างนี้อาจารย์เดี๋ยวชื่อเนี่ยให้ไปเขียนตอนที่ต่อเสร็จแล้วไปนั่ง เนาะตอนนี้ยังไม่ต้องเขียนชื่อตรงนี้ให้ต่อเชื้อก่อน แล้วเดี๋ยวก็ไปเขียนชื่อเนาะ
ได้ โอเค ใครเขียนเสร็จแล้วเดินถัดมา เดี๋ยวคุณครูให้น้องต่อเชื้อเลยก็ได้ เดี๋ยวผมจะได้ถ่ายรูปให้เด็กๆดูครูเขาให้ทำยังไง ฟังนะครับเงียบไม่มีเสียง เดี๋ยวคุณครูก้าวนะครับจะปล่อยพวกหนูไปทีละแถวเริ่มตั้งแต่แถวพี่ฟ้าเลยนะครับเดินออกนะครับหยิบอุปกรณ์ของตัวเองให้เรียบร้อยไม่มีขยะแม้แต่ชิ้นเดียวทราบไม่ทราบ นะครับหยิบอุปกรณ์ของตัวเองเอาถือไว้ที่มือก่อนยังไม่ลุกนะทีละแถวนะครับหยิบไว้ที่มือตัวเองนะครับเอาดูอุปกรณ์นะครับมี ใบความรู้นะครับมีก้อนเห็ดแล้วก็มีของขวัญของตัวเองนะครับ แถวที่หนึ่ง แถวบอลยืนขึ้นแถวพี่ฟ้ายืนขึ้น กับหลังหันบอสยืน ทีละแถวนะครับเชิญ เดินไปหาคุณครูปุ้ยนะครับหยิบรองเท้าใส่รองเท้าให้เรียบร้อย เดินกลับให้ดีนะครับอย่าเล่นนะอย่าออกนอกถนนนะครับเดี๋ยวรถเหยียบนะดูรถให้ดีด้วยอย่าพูดคุยอย่าวิ่งเล่นกัน ต่อไปแถวที่สองแถวนี้แถวมีปลา ลุกขึ้นกับหลังหั นั้นนะครับ เชิญ
รบกวนอาจารย์
ช่วย
อ๋อเนี่ย